นายกเทศมนตรีนครแม่สอดปล่อยแถวเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดออกปฏิบัติการทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อกำจัดไวรัสโควิดในศาสนสถานค่ะ
พี่น้องชาว เทศบาลนครแม่สอดนะครับ เมื่อวานได้มีการประชุมครม.นายกรัฐมนตรี ให้โควิดเป็นวาระแห่งชาตินะครับ ซึ่งเมื่อ2 วันที่แล้ว ผมได้ไปประชุมที่ตึกเศรษฐกิจพิเศษ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบนโยบาย ที่สำคัญ ก็คือการดูแลด้านสาธารณสุข ในพื้นที่ขององค์กรท้องถิ่น โดยเฉพาะเทศบาลนครแม่สอด เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นมี ประชากรหลายแสนคน ซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนไทย เป็นทั้งคนเมียนมา คนมอญคน จากประเทศจีน หลายเชื้อชาติที่มาอยู่ที่นี่ ดังนั้นจึงเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญ ที่พี่น้องชาวนครแม่สอดต้องเตรียม ความพร้อมในทุกด้าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีจิตอาสา ที่จะทำให้การบริการสาธารณสุขทั่วถึงภายในเขตเทศบาลนครแม่สอด วันนี้เลยจัดแผนการ ป้องกัน โรคโควิด ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีการระบาด ทั่วประเทศและก็ทั่วโลก เทศบาลนครแม่สอดโดยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลและก็ข้าราชการทั้งหมด พร้อมที่จะทำ เพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อป้องกัน โรคโควิดที่จะเข้ามา อย่างต่อเนื่องในเขตเทศบาลนครแม่สอด ในพื้นที่หนึ่งเมืองการไม่ว่าจะเป็นบ้าน วัด10 แห่ง โรงเรียนในสังกัดเทศบาล โรงเรียนสรรพวิทยาคมโรงเรียนราชวิทยา โรงเรียนแม่สอดและโรงเรียนในสังกัดที่ในพื้นที่ เราจะเข้าไปทำการ สแกนทุกพื้นที่นะครับ ตลอดจนตลาดสด3 แห่ง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่เราต้องดูแล ก็ขอให้พี่น้องในเขตเทศบาลนครแม่สอด ก็ต้องคอยระวัง ตัวด้วย ต้องปฏิบัติตัว อย่างเคร่งครัดไม่มีการชุมนุมกัน ในกิจการงานสงกรานต์ในบางเรื่องก็ต้องเว้น รวมทั้ง กิจกรรมทั้งงานประเพณีแล้วงานต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนในช่วงนี้ ก็ต้องงดเช่นกัน วันนี้ เป็น วันครั้งที่50นะครับ ที่เทศบาลนครแม่สอดได้ทำกิจกรรม ซึ่งเราจะเริ่มทำการนะครับ ทำความสะอาดแล้วมีการ ฉีดฆ่าเชื้อ ที่โรงเรียนที่วัด โดยเฉพาะเริ่มแรกคือวัดบุญญาบาศ แล้วก็จะไล่มา วัดมณีวัดชุมพลในเขตเทศบาลประมาณ10วัด ก็จะขออนุญาตนะครับ จะ ปล่อยแถวเพื่อให้ ทีมกองทัพของนครแม่สอด ไป ทำการนะครับดูแลพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ ก็ขออนุญาตปล่อยแถวณบัดนี้ครับ
บริเวณด้านหน้าที่ทำการสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดทำการปล่อยแถวเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดในการออกปฏิบัติการทำความสะอาดพร้อมฉีดพ่น ยากำจัดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในศาสนสถานที่วัดบุญยวาสเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลรักษาการแทนปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการปฏิบัติงานดังกล่าวนายกเทศมนตรีนครแม่สอดกล่าวว่าปัจจุบันได้มีการเกิดโรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยและทั่วโลกถึงแม้ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดยังไม่มีปัญหาการเกิดระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่างใดทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดพร้อมสมาชิกเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดทุกคน ได้มีความห่วงใยในสุขภาพของพี่น้องประชาชนและชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดทางผู้บริหารเทศบาลพร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดจึงได้ออกปฏิบัติการล้างเมืองล้างถนนอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการเกิดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวันนี้จึงได้ออกทำการเก็บกวาดล้างทำความสะอาดพร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวัดบุญยวาสและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือพี่น้องชาวนครแม่สอดเราจะผ่านวิกฤตไวรัสโควิด -19 ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยและในวันนี้ทางเทศบาลนครแม่สอดได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ทำความสะอาดพร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่วัดบุญยวาสส่วนในวันที่ 10 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาจะออกปฏิบัติงานที่วัดมณีไพรสนวันที่ 16 เมษายนที่วัดดอนชัย วันที่ 17 เมษายนที่วัดแม่ซอดหน้าด่าน วันที่ 20 เมษายนที่วัดสุนทรีกาวาส วันที่ 22 เมษายนที่วัดชุมพลคีรี วันที่ 24 เมษายนที่วัดอรัญญเขต วันที่ 27 เมษายนที่วัดตรีรัตนาราม วันที่ 29 เมษายนที่วัดดอนแก้ว และวันที่ 1 พฤษภาคมที่วัดสักทอง จึงฝากประชาสัมพันธ์มาให้ได้รับทราบโดยทั่วกัน